ลัคนาราศีเมถุนนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยมันต่อเนื่องมาตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ เมถุนลองสังเกตดูว่าในสถานการณ์ที่มันมีความเครียดความกดดันตามสถานการณ์โลกณปัจจุบันเนี้ยเมถุนเองเนี่ยก็มักจะวุ่นวายนะคะ ส่วนมากไม่ใช่เรื่องของตัวเองด้วย เป็นเรื่องราวของคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะทำธุรกิจกิจการการงาน คนทำงานประจำแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวภายในครอบครัวเมถุนจะต้องคอยเป็นผู้ไก่เกลี่ยผู้ประสานงานผู้เจรจานะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมถุนจัดการได้ดี ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใด ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพแบบใดนะคะ จงรักษาชื่อเสียงเกียรติยศของคุณให้ดี เพราะคุณจะได้รับการไว้วางใจนะคะ จากผู้ร่วมงานจากลูกค้าจากคนรอบข้าง คนทำธุรกิจใหญ่โตนะคะ เอ่อ เป็นเซลล์ เป็น เอ่อ เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเนี่ย การเจรจาธุรกิจมีโอกาสประสบความสำเร็จ จงใช้ความเชื่อมั่นของคุณ พูดจริงทำจริง ใช้ความจริงใจ นะคะ แล้วคุณจะได้รับอะไรดีๆ คนทำงานประจำก็เหมือนกัน คุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่จากเจ้านายนะคะ จะสนับสนุนคุณ เพื่อนร่วมงานก็จะต้อง เอ่อ มาคอยปรึกษาคุณนะคะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีเมถุนในเรื่องทั่วไปคุณเก่งมาก แต่เรื่องตัวเองเนี่ยเอาไว้ก่อน เรื่องตัวเองอาจจะไม่ค่อย อาจจะแก้ไขไม่ได้ค่อยได้สักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะที่เรื่องเกี่ยวกับหัวใจนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ การเงิน งานกับเงินมาคู่กันเลย โดดเด่นมาพร้อมกันเลย คนที่มีปัญหาหนี้สินนะคะ ถึงคราวที่จะต้องผ่อนชำระ ถึงคราวที่จะต้องเจรจา คุณไปเจรจาได้เลยนะคะเจรจาแบบมีแบบแผนนะ เจรจาแบบ ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยพูด พูดด้วยความจริงใจ เป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ ติดขัดแบบนั้นแบบนี้ อธิบายเขาให้เข้าใจ เจ้าหนี้จะให้ความเมตตาคุณ คุณจะเจรจาอะไรก็แล้ว แต่ดูแล้วคุณจะได้รับการยอมรับและความเชื่อถือ คุณมั่นใจตัวเองได้เลยนะคะ ในลักษณะที่ดาวเดินแบบนี้ ดาวหลายๆดวงมาอยู่ในภพสาชะ มันเลี่ยงไม่ได้นะ ชาวลัคนาราศีเมถุนต่อให้คุณอยากจะเก็บตัวไม่อยากวุ่นวายอะไรกับใคร มันเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ มันจะต้องวุ่นวาย มันจะต้องคอยติดต่อตรงนู้นตรงนี้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนทำงาน โอ้โห คุณจะต้องคอยไกล่เกลี่ย คุณจะต้องคอยเป็นจุดศูนย์กลาง เป็นที่ปรึกษานะคะ ให้กับทุกๆคนอย่างหนึ่งนะ เมถุนนะ ลัคนาราศีเมถุน ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะเสริมดวง โดยที่คุณไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ไม่มีเวลาไม่รู้จะทำยังไง แม่หมอจะแนะนำก่อนนอนอะสวดมนต์ไหว้พระ ดาวเกตนะยังอยู่ในทิศทางที่จะส่งเสริมดวงคุณ ดาวเกต ดาวแห่งบุญกุศลนะคะ และอยู่ในภพสาชะ ยิ่งคุณสวดมนต์ไหว้พระยิ่งคุณทำบุญ นะคะทำบุญทำทานถ้าเวลานี้ไม่สะดวกจริงๆอ่ะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกทุกวันนะช่วงของเดือนสิงหาแม่หมออยากจะแนะนำว่าให้คุณทำแบบต่อเนื่องเลยเดี๋ยวในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีดาวอะไรบางดวงที่ที่มันอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยขรุขระไปบ้างนะคะขรุขระไปบ้างแต่ในช่วงของเดือนสิงหาคมถ้าเกิดคุณยังมีเวลาอยู่นะ สวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะคะ ใครจะทำบุญรักษาศีลยังไงก็ได้แต่อย่าลืมสวดมนต์ภาวนาทุกวันดาวเกตอยู่ภพสหชะคุณจะได้อะไรแบบปุบปับคุณคุณลองสังเกตดูแล้วกัน ติดขัดอะไรเนี่ยคุณสวดมนต์ไหว้พระต่อเนื่องกันเนี่ยเอาแม่หมอไม่ได้ไม่ได้ให้ใครงมงายนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลืออะไรจากใครอ่ะคุณขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ต้องสร้างบุญบารมีด้วยตัวของคุณเองก่อนแล้วสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิคุณไม่ได้เสียอะไรนะคะหรือคุณจะเสียเวลาอ่ะก็เรื่องของคุณแต่มันจะทำอะไรให้คุณเห็นแบบ มีผลแบบปุบปับบางทีเงินไม่มาเออรอเงินรอลูกค้ารอเซ็นสัญญาเอกสารรอเจรจาเจ้าหนี้อะไรก็แล้วแต่รายได้อะไรก็แล้วแต่มันยังไม่มาสักทีเงินก็จะต้องใช้แล้วนะคะลองดูอ่ะลองพิสูจน์กันดูเลยว่าเมถุนสามารถเป็นไปได้ไหมอันนี้แม่หมอขอท้าเลยเพราะว่าดาวเกตอยู่ภพสาชะในขณะเดียวกันดาวพฤหัสนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยู่ภพสุภะแล้วเล็งกันอย่างเนี้ยโอ้โหส่งเสริมคุณมากนะคะแล้วเร่งทำนะเมถุนถ้าถ้าเกิดอย่างที่บอกทำทุกวันยิ่งดีทำสะสมไว้ยิ่งดีอย่างน้อยอะไรที่มันว้าวุ่นในใจอ่ะมันจะทำให้คุณมีสมาธิแล้วมีบารมีมากขึ้นยิ่งคุณสะสมบารมียิ่งคุณสร้างสมบุญกุศลมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดือนกันยาต่อให้เกิดการโคจรดวงดาวที่ ที่มันถอยหลังอะไรแบบไหนก็ตามทำอะไรเมถุนไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้น จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ ในเรื่องของการทำบุญอันนี้แม่หมอแนะนำตามศาสนาก็ได้นะว่าเออคนคุณนับถือศาสนานี้มีพิธีกรรมหรือการสวดมนต์ภาวนาตามศาสนาตามความเชื่อ ของแต่ละบุคคลทำได้แต่แม่หมอแนะนำเลยว่าอยากให้คุณทำแบบต่อเนื่องจะส่งเสริมคุณดีมากๆเลยนะคะในช่วงจังหวะแบบนี้การเงินการงานจะมาคู่กันแต่คุณเลี่ยงไม่ได้นะคะจะต้องคอยวุ่นวายกับเรื่องของคนนั้นคนนี้นะคะเก่งมากเรื่องของคนอื่นจัดการได้ดีมากแต่เรื่องของตัวเองตกม้าตายโดยเฉพาะในเรื่องของความรักคนที่มีความรักดีอยู่แล้วความเข้าใจกันดีอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้พูดจาอะไรกันดีช่วยช่วยเหลือกันสร้างบุญสร้างกุศลชวนกันทำบุญนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระจะเป็นการเสริมดวงคุณได้อย่างดีเดี๋ยวในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยหลายๆอย่างนะคนที่มีปัญหาคาราคาซังปัญหาความรักของเรื่องของมือที่สามปัญหาสุขภาพใดๆเดี๋ยวมันจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของคู่ครองนะคะเพราะฉะนั้นสิงหาคมมีปัญหาอะไรจัดการเจรจาพูดคุยกันให้เข้าใจปรับความทุกข์กันให้เข้าใจคนที่รักกันดีอยู่แล้วนะคะช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลจะเป็นการส่งเสริมดวงของความรักของคุณได้ดังดีเยี่ยมสำหรับคนโสดเองนะจะมีเสน่ห์มากๆเลยประมาณช่วงกันยายนจะมีคนเก่ากลับเข้ามา ลองดูก็แล้วกันนะเพราะฉะนั้นบริหารชีวิตของคุณให้ดีเมถุนน่ะมันผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดความเหนื่อยยากความลำบากความพลิกผันในชีวิตมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิงหาเนี่ยยังเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่คุณจะตั้งสติอยู่กับตัวเองแล้วเลือกปฏิบัติเลือกทำในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองคุณจำไว้อย่างหนึ่งนะเมถุนในลักษณะที่ดวงดาวเดินแบบนี้ มันไม่มีใครสามารถช่วยแก้ไขปัญหาคุณได้มากเท่ากับตัวคุณแม้กระทั่งคนที่อยู่ข้างๆคุณแม้กระทั่งครอบครัวของคุณคุณจะต้องเป็นผู้นำคุณจะต้องเป็นคนเป็นเสาหลักในการแก้ไขปัญหาแต่อย่าท้อ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างคุณนะคะคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีทางออกมีทางรอดนะคะต่อให้วินาทีสุดท้ายคุณก็มีทางรอดนะคะเพราะฉะนั้น เมถุนไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนตั้งมั่นในความดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะตั้งมั่นในความดีแต่ลงมือทำด้วยนะเดี๋ยวบางคนบอกโอ้แม่หมอให้ทำความดีนั่งอยู่เฉยเฮ้ยอันนั้นไม่ใช่คนเราอ่ะมันต้องลงมือทำนะคะจะเกิดปัญหาแบบไหนเราต้องจัดการแก้ไขปัญหาถ้าแก้ไม่ได้โอเค วางไว้ก่อนแต่ว่าอุปสรรคนี้เรายังก้าวผ่านไม่ได้แต่เราจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ย เอ่อเขาเรียกนอนตายไปวันๆอันนั้นไม่ใช่นะคะบางสิ่งบางอย่างเราต้องปล่อยวางให้ได้แล้วลองมองหาโอกาสมองหาหนทางอะไรใหม่ๆนะคะสรุปแล้วตามหลักโหราศาสตร์เป็นดวงจังหวะที่ดีอยากได้อะไรต้องลงมือทำอยากได้อะไรคุณต้องเป็นผู้นำอยากได้อะไรคุณต้องวุ่นวายอยู่กับ คนรอบข้างสังคมเลี่ยงไม่ได้ นะคะ การเจรจาต่อรองมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่หนี้สินอะไรก็แล้วแต่เจรจาโดยตัวคุณเนี่ยแหละเอาความจริงเอาความซื่อสัตย์ซื่อตรงเนี่ย สามารถเจรจาและผ่านไปได้หมดนะแล้วจังหวะแบบนี้โชคลาภราบผลอะไรนะคะบางคนอาจจะได้สินทรัพย์ ในเรื่องของของขวัญของฝากนะคะหรือบางคนจะได้บ้านได้รถเป็นค่ะเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับคนที่วางแผนในเรื่องของบ้านของรถถ้าเกิดคุณต้องการคุณดำเนินการได้เลยมีโอกาสมีข่าวดีแน่นอนในช่วงของเดือนสิงหาอย่าลืมเติมบุญให้กับตัวเองแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันนะคะเราไปดูในเรื่องของไพ่พยากรณ์กันนะคะว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยไพ่พยากรณ์จะแนะนำแนวทางชีวิตของคุณเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะไพ่คุณเลือกสามกองนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามตั้งจิตให้เป็นสมาธิ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานต่อครูบาอาจารย์นะคะที่คุณเคารพ ขอให้คำทำนายไพ่ออกมามีความแม่นยำชี้แนะแนวทางชีวิตของคุณให้พบกับความสำเร็จได้ในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ เลือกไพ่หนึ่งกองที่คุณชอบแล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ โอ้ยดีอ่ะ ไพ่ดีมาก นะคะ โอ้โห ไพ่ดีมากเลยนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะไพ่ใบเนี้ยนะคะกลุ่มดวงชะตาของคุณแล้วสองไม้เท้าเนี่ยจะตอบโจทย์กับหลักโหราศาสตร์ที่แม่หมอได้ทำนายไว้แล้วนะคะว่าคือเหมือนว่าในช่วงจังหวะของเดือนสิงหาเป็นอะไรที่คุณจะต้องคอยประสานงานคอยติดต่อนะคะคนที่จะทำธุรกิจกิจการจะมีการขยับขยายบางคนเนี่ย มีการดีลงานต่างชาติต่างภาษามีโอกาสประสบความสำเร็จหมดนะหรือบางคนจะวางแผนการขยับขยายการสร้าง product สร้างสินค้าอะไรบางประการมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่คุณจะต้องคอยจับจ้องของอในเรื่องของการงานกิจการการงานของคุณให้ดี มันเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะเลี่ยงไม่ได้เลยว่าคุณจะมอบหมายคนนั้นคนนี้ให้ทำคุณจะต้องเป็นหัวเรือใหญ่คอยควบคุมในระบบกิจการการงานของคุณมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสพัฒนาบางคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะการเจรจาการติดต่อประสานงานมีโอกาสประสบความสำเร็จและเป็นไปได้อย่างถึงที่สุดนะคะไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยคือความเชื่อมั่นและเอาจริงเอาจังนะคะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคนทำธุรกิจกิจการการงานมีข่าวดีมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ ต้องเอาจริงเอาจังไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหนโลกมันจะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะคุณลองมองหาโอกาสให้กับตัวเองแล้วกันแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คนทำงานประจำนะคะหรือแม้กระทั่งคนทำงานธุรกิจส่วนตัวที่กินส่วนต่างส่วนแบ่งนะคะ ซื้อมาขายไปเป็นพ่อค้าคนกลางหรือเป็นเซลล์กินส่วนต่างส่วนแบ่งอะไรมีโอกาสนะคะมีโอกาสได้เงินแบบเงินพิเศษเข้ามาก็แล้วกันอ่านะคะรายได้ตอบโจทย์ดีนะคะแต่มันเป็นในลักษณะที่ต้องลงมือทำแล้วก็อาจจะไม่สามารถที่จะให้ใครมาช่วยเหลือได้คุณอาจจะต้องลุยอ่ะลุยอยู่คนเดียวนะคะอยากได้อะไรต้องไขว่คว้าเอาเรียกได้ว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็จะให้ความไว้วางใจของคุณหรือแม้กระทั่งในเรื่องของระบบการทำงานคุณสามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีนะด้วยดีเลยจริงๆ ส่วนในเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วจะเป็นจังหวะที่มีความเข้าใจกันดีเป็นแฟนเป็นอะไรมีความเข้าใจกันดีแต่คนที่โสด นะคะ คนโสดหรือคนที่อยู่ในสถานะตัวสำรองเนี่ยช่วงเวลาแบบนี้ มันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณอยู่ตัวคนเดียวอ่ะแล้วมันจะดวงจะดีกว่านะคะกับการมีคู่ไพ่แบบเนี้ยนะคะ อยู่ตัวคนเดียวคุณจะพร้อมทุกอย่างเลยเงินทองนะคะทุกอย่างเลยแต่เรื่องของความรักสำหรับคนโสดหรือคนที่อยู่ในสถานะตัวสำรองจังหวะแบบนี้อ่ามันอาจจะมีความห่างเหินกันคนโสดอาจจะโสดไปแต่โฟกัสในเรื่องของการเงินการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะน้องๆหนูๆในวัยเรียนก็เหมือนกันจังหวะแบบนี้ จะหยิบจับจะเรียนอะไร ตอบโจทย์หมดจ้ะนะคะจะเรียนระบบไหนออนไลน์ยังไงคุณทำได้หมดไม่ฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะไพ่ไม่มีอุปสรรคเลยนะไม่มีอุปสรรคแต่มันเป็นเหมือนสภาวะอารมณ์บางทีเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแล้วก็เราจะไปโฟกัสคนอื่นไม่ได้บางคนเนี่ยเงินเริ่มมางานเริ่มมาบางทีก็อยากต้องการความรักแต่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่แต่มันตอบโจทย์ในลักษณะ มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังในเรื่องการเงินการงานจะประสบความสำเร็จโชคลาภมีไหมแต่ต้องลงมือทำลงมือไขว่คว้าด้วยตัวของคุณเองนะคะไพ่กองที่หนึ่งออกมาดีมาก ดีจริงๆอ่าดีจริงๆเลือกไพ่กองที่สองนะคะ โอ้ย กองเมถุนเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ไพ่กองที่หนึ่งก็ออกมาดีนะไพ่กองที่สองก็โหแจ่มว้าวเลยนะคะค่อนข้างดีอะ ค่ะ แต่กองที่สองเนี่ยดูแล้ว ภาระหน้าที่จะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะ จังหวะแบบนี้ดีมากๆกองที่หนึ่งเนี่ยก็ได้ไพ่ใกล้เคียงกับกองที่สองบอกได้เลยแต่ว่ากองที่สองเนี่ยมันจุกจิกภาระมันเยอะนะคะเอาเป็นว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองใน ผู้ที่จะทำธุรกิจกิจการทำธุรกิจส่วนตัวบางคนใช้บ้านเป็นที่ประกอบกิจการมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือคุณกำลังจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะจะออนไลน์จะขนส่งอะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนทำธุรกิจอาหารทำธุรกิจ ผลิตผลอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องมีการขนส่งเรื่องไลน์แมนอะไรพวกนี้คือคือใช้ออนไลน์เข้ามาช่วยมีโอกาสประสบความสำเร็จจะทำงานที่บ้านทำที่พักมีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่คุณจะต้องรู้จักการประชาสัมพันธ์คุณต้องรู้จักการติดต่อประสานงานนะคะตัวคุณจะต้องเอาตัวเองออกมาให้คนรู้จักให้คุณให้คนมีความมั่นใจมันอาจจะจุกจิกภาระมันอาจจะเยอะมันอาจจะไม่ใช่สไตล์คุณแต่ชาวลัคนาราศีเมถุน จงเชื่อมั่นตัวเองนะคะตัวคุณต้องเอาตัวเองออกมาให้เป็นที่ประจักษ์แล้วทุกคนจะให้การยอมรับต่อตัวคุณในลักษณะของการเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่เมถุนขอนิดนึงอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้คำพูดที่รุนแรงอย่าอย่าแบบไม่พอใจแล้วตัดบทไม่เอานะเมถุนต้องพูดดีๆนะคะทำให้คนเชื่อถือใครมีปัญหาอะไรนะคะคุณก็พูดออกมาให้คำแนะนำให้เป็นที่ปรึกษาสไตล์แบบนั้นนะคะมีเหตุและผลแล้วเดี๋ยวคุณจะได้รับความไว้วางใจความน่าเชื่อถือทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ประสบความสำเร็จคนที่รอรอรอคอยในเรื่องของธุรกิจกิจการรอคอยลูกค้ามีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนคนทำงานประจำก็เหมือนกันคุณจะได้รับการยอมรับคุณจะได้ไอเดียอะไรใหม่ๆหนทางอะไรใหม่ๆหรือขณะเดียวกันนะคะลูกค้าจะให้ความเชื่อมั่นต่อตัวคุณเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการวางตัวนะแล้วก็ไพ่แบบนี้ อย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะการสวดมนต์ไหว้พระ นะคะการปฏิบัติดีการทำรักษาศีลนะคะการถือศีลภาวนาตามแต่ความเชื่อศาสนาของคุณจะช่วยส่งเสริมดวงคุณเป็นอย่างมากอ่าเอาเอาลองดูก็แล้วกันแม่หมอแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมถุนถ้าในเรื่องของการเงินนะคะการเงินการงานเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะติดขัดอะไรก็แล้วแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆแก้ปัญหาไปอ่ามีหนี้สินมีภาระอะไรเจรจาไปด้วยตัวของคุณเองนี่แหละเดี๋ยวมันผ่านไปได้ เก้าเหรียญเงินมานะจ๊ะ สำหรับในเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะมีแฟนมีความรักมีความเข้าใจกันดีนะคะว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่อะไรยังไงคุณมีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันดีแต่ถ้าสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยแม่หมอแนะนำอย่างนี้ว่าจังหวะแบบนี้ถ้าเกิดคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะหรือแม้กระทั่งมีคนมาเรียนรู้แหละแต่อาจจะห่างไกลกันไม่ได้คิดจะลงเอยกันณเวลานี้อาจจะเป็นการดีเพราะว่าเก้าเหรียญเนี่ยเป็นสถานะที่แบบคุณจะพร้อมทุกอย่างเลยนะคะแต่ไอเรื่องของความรักเนี่ยมันอาจจะยังไม่โดดเด่นแต่คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะจังหวะแบบนี้โฟกัสในเรื่องของความสำเร็จมีโอกาสมากมายนะคะแล้วสิงหาเป็นอะไรที่ชาวลัคนาราศีเมถุนมันเป็นจังหวะที่ต้องไขว่คว้าเอาจริงๆนะแต่ก้าวไม้เท้าถามว่ายังเหนื่อยไหมยังมีอุปสรรคไหมมันมีแน่นอนแหละแต่มันไม่ได้มีดาบแบบโหลำบากยากเย็นจนทำอะไรไม่สำเร็จไม่ใช่นะคะจังหวะแบบนี้เมถุนเอาจริงเอาจังเดี๋ยวมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนจ้า สำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนก็เหมือนกันนะคะคุณจะได้พบครูบาอาจารย์ที่มีความสามารถที่เป็นที่ปรึกษา ให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆหนูๆนะคะน้องๆหนูวัยไหนก็แล้วแต่อย่าอย่ากวนอาจารย์มากก็แล้วกันนะคะคุณจะได้พบครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าไพ่กองที่สองค่อนข้างดีนะแต่มันจะมีภาระความหนักความเหนื่อยความจุกจิกมีหนี้สินอะไรก็แล้วแต่คุณเจรจาผ่านไปได้หมดนะคะได้หมดทีเดียวแล้วก็นอกจากสวดมนต์ไหว้พระแล้วไปเช็คที่บ้านนะไฟอย่าให้อย่าให้เสียนะคะโต๊ะพระอย่าให้สกปรกหลังคาอย่าให้รั่วนะคะลองเช็คดูก็แล้วกันเป็นการเสริมดวงของคุณนะจ๊ะชาวลัคนาราศีเมถุนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะราศีเมถุนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ มันเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์เป็นหลักนะ จังหวะแบบนี้ถามว่าไพ่มันออกมาแย่ไหมมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นคุณสังเกตห้าถ้วยให้ดีห้าถ้วยเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ สามถ้วยมันล้มไปแล้วความผิดหวังความการเงินการงานความรักมันอาจจะมีปัญหาสำหรับคุณแต่คุณถ้าเกิดคุณเงยหน้าหรือหันหลังกลับเข้ามาเนี่ยคุณดูไหมเนี่ยมันยังมีอะไรดีๆมีความหวังตั้งอยู่แต่คุณจะมองเห็นหรือไม่นะคะซ้ายกับขวาเนี่ยประกบด้วยกันเนี่ยนะคะอันนี้ Hermit นะปล่อยวางนะคะอันนี้คือต้องสู้ต้องอดทนเพราะฉะนั้นแม่หมอขอฟันธงให้กับไพ่กองที่สามถามว่ามันแย่ไหมจะแย่ไม่แย่ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณจะแย่ไม่แย่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณว่าคุณจะมองเห็นโอกาสที่มันตั้งอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเกิดคุณเห็นโอกาสชีวิตคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคือคุณต้องสู้ต้องสู้ให้จนกว่าจะถึงเส้นชัยนะคะสู้แล้วจะต้องชนะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีถูกต้องไหมชาวลัคนาราศีเมถุนที่เลือกไพ่กองที่สามคนทำธุรกิจกิจการนะคะอาจจะต้องเจอภาวะความกดดัน ภาวะหยุดชะงักความเงียบนะคะของธุรกิจ บริการธุรกิจสินค้าอะไรของคุณจังหวะหนึ่งเท่านั้นถ้าเกิดคุณอดทนสู้นะคะเดี๋ยวจะผ่านพ้นไปได้เออเจ็ดเหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณจะต้องปลูกพืชก่อนรดน้ำพรวนดินก่อนรอคอยก่อนให้มันเติบโตแล้ววันหนึ่งวันใดคุณจะสามารถเก็บผลผลิตนั้นออกมาได้บางคนเจอภาวะการเปลี่ยนแปลงนะคะการปิดตัวของบริษัทของกิจการการงานพ่อค้าแม่ค้าอาจจะต้องปิดตัวลงหยุดตัวลงมันอาจจะต้องหาหนทางหาโอกาสนะคะแม่หมอเองเข้าใจนะบางคนเนี่ยมันเกิดความ ความเปลี่ยนแปลงในชีวิต แต่คุณไม่สามารถที่จะยอมแพ้ได้ ถ้าเกิดคุณสู้แล้วคุณจะชนะ แม่หมอบอกคุณได้แค่นี้อะนะคะ คนทำงานประจำก็เหมือนกัน รอคอยจังหวะดีๆนะคะ เดี๋ยวจะมีโอกาสมีจังหวะดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน หรือบางคนเนี่ยทำงานประจำมีความมั่นคงอยู่แล้วกำลังวางแผนซื้อบ้านซื้อรถอะไรก็แล้ว แต่เดี๋ยวมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะสำหรับในเรื่องของความรัก โอ้โหไพ่ห้าถ้วยเกิดขึ้นอย่างนี้นะคะ คนที่มีความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสดใสด้วยภาระหน้าที่การงานการเงินหรือปัญหาของเรื่องของมือที่สามถ้าเกิดคุณยังปรับความเข้าใจกันได้เนี่ยก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับคนโสดอาจจะไม่โดดเด่นในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็สำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนนะคะอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆในเรื่องราวของการเรียนไป พอสมควรนะคะบางทีเนี่ยรู้สึกว่าเรียนออนไลน์อะไรนะมันไม่ถูกใจนะคะเวลาอะไรก็ไม่ตอบโจทย์คุณคุณอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่คุณสามารถที่จะเรียนมันได้นะเอาเข้าจริงๆลองปรับเรื่องของอารมณ์เรื่องของความรู้สึกนะคะให้ดีเกิดขึ้นเดี๋ยวมันจะ มันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะเออเอาเรียกได้ว่าไพ่กองที่สามเนี่ยมันเป็นสภาวะอารมณ์ค่อนข้างมากนะคะดวงจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวคุณเอาว่าง่ายๆนะคะขึ้นอยู่กับทัศนคติมุมมองของคุณก็แล้วกันวิธีการรับมือกับปัญหาของคุณแล้วกันแต่สิ่งหนึ่งประการใดแม่หมอยังเชื่อเสมอว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเป็นนักจัดการที่ดีแล้วเป็นคนที่ ทุกข์ไม่นานเดี๋ยวพอผ่านพ้นไปคุณลืมแล้วเดี๋ยวคุณก็จะต้องก้าวต่อไปสู้ต่อไปได้อย่างแน่นอนค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนที่เลือกไพ่กองที่สามการเงินการงานเดี๋ยวมันมีจังหวะดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนส่วน อีกอย่างหนึ่งให้เราระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะโดยเฉพาะบริเวณข้างหลังนะคะออฟฟิศซินโดรมหรือโรคผิวหนังนะให้ระมัดระวังนะจ๊ะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะค่ะ